มาพี่เอามาพี่
มาพี่เอามาพี่นี่บอกลิกิ้งก่าวะ
เดี๋ยวจะพอจับเราจับก่อนอย่ามาให้นักไล่เลย
เอาวางลงบ้างเอาวางลง
เอา
จับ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 เอาบักลาจับเอา
หนาว
เอาลิดดูหน้าจังจับไปเราเลียด
นั่นดิ
เล็บ
เอาเอาทิมแล้วเอาทิมแล้ว
งูคือกัน
เจียง
จับจับมันจับมันค่อยๆนี่
เดี๋ยวเฝ้าดูให้มันจับกัน
เอา จะอยากทั้งตัวเออเก่งมากเลย ว่าไปไหนเลย
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเบิ้ง
นี่ต้องจับใครใครใคร
เดี๋ยวไปตับเสียงลงเลย
จับใครบ้างจับใครจับใคร จับใครน้ำจับใครน้ำเอา จับใครน้ำลินเดี๋ยว
จะไปจับหัวมันเด้อจับหางมันจับหัวมันยังไงมันจิกัดมือหนู
หางมัน
จับหางจับหางลูก
นี่หางอ่ะ
จับหางมัน
จับหางมันนี่ นี่เด้ เออ นั่นดี เก่งมากเลย เก่งมาก รีบนี่รีบทำมันเป็นหางแบบนี้รีบจับเลยเด้อแบบนี้ เด้อ
จับอะไรเลยเลย
มึงไอ้
เอากอบอะไรกอบอะไร
ขอมาได้ขอมาเลย
ไว้หลังมา
โอ้ โอ้ ไว้หลังมาไว้หลังมาไว้หลังมา
เอากอบอะไรมาใส่ใส่
เอาวิธีการรีกัน
อืมจับเอา
อืมจะเบาจะเบา ถ้าเป็นไอ้ติจับเออ จับได้แล้วจับยิ้มพร้อมยิ้มพร้อมยิ้มพร้อมยิ้มยิ้มนะ เอามาใส่
<laughs>
จับเลยจับเลยกินใครกินใครกินใคร มึงมึงจับให้น้องเด้ ดิจับเบิ้ง เอ้ยกูไม่ได้สีแดง
ข้างหัว
เฮ้ยมัวมาเลย ไอ้ไอ้ไอ้เกี่ยวทั้งหัวเลยนี่ อันดานแล้วอันดาน เขียวเขียว เอาอย่าอย่า เอาไปเลยข้างหลังมา ข้างหลัง เอ้ย
โดนจะไปจับแบบมันจับแบบนี้เออ มันยิ้มหวานใส่มันได้ไหมล่ะ
ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวาน ได้ อ้าว
โอ้กันยาก
จักจักเลย
ให้มันเกาะให้มันเกาะดีๆเกาะเสียหนู
นี่เด้ จับจับมัน จับ เอาลิก โอ้ย โอ้ย ลิกลงมามามา
ตัวอีหยังอ่ะ
กระปอมกระปอม
รถมาอย่าบอกว่าพี่แล้วนะแล้วบอกมา
มาพี่มาพี่นิด รถ
กับความ
มันสิจับมันแน่นอนมันสิแล่นไปตามรถรถหา
เวลาหลุดมาจะโยนของไปใส่
อีกเอาอีกกระป๋องมาพี่ มันมันกิน
<laughs> มึงมึงเอากอไล่กอไล่กอไล่ปันปันหน่อยให้กอไล่ป้าดเพื่อนกระปอม
มาหาลิอะไร
ยิ้มแน่เอาเยี่ยมเยี่ยมเอายิ้มหันมา
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มแล้วก็เฮ็ดปก
นางนี่กระป๋อมยิ้มเนี่ย
ง่ายใกล้มันนี่แม่
ไอ้นี่กัน
<laughs> เอาหอมแก้มหน่อย หอมแก้มกระปอมหน่อยเร็ว
หอมแก้มมั้งหน่อยหอมแก้มมั้ง
ยี่ไรอยาออกเดี๋ยว
หอมแก้ม
เอาหอมแก้มกระปอมหน่อย
หอมแก้มนะหอมแก้มเอาถือหางไว้
เนี่ยจะแป้นนี่
เพื่อน อ่ะจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บกระปอมหน่อย จุ๊บโอ้โห อ่ะจุ๊บหน่อยจะส่งไปให้แม่มอมอ่ะจุ๊บหน่อยจุ๊บ <laughs>
เงยหนาไหมพี่
จุ๊บนะ
เงือฮ่าฮ่า
เพื่อน
จับ
รักหน่อยรักกระปอมหน่อย
กอดกันกับกระป๋อมเหรอ
เอารักหน่อยรักหน่อยเอาจุ๊บมันหน่อย จุ๊บเอ้า <laughs>
อ้าว